เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน วันนี้ในรอบเช้านะครับเรามาลุยกันที่เรื่องตลาดซื้อขายกันก่อนเลยครับกับเรื่องของเมสันเมาท์จากรายงานล่าสุดของฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับเดี๋ยวจากรายงานของโรมาโน่นะครับได้ออกมาเผยว่าตอนนี้แหล่งข่าวของเขาเนี่ยรู้สึกว่าข้อตกลงของเมสันเมาท์กับทางทัพปีศาจแดงนะครับจะเสร็จสิ้นภายในช่วงสัปดาห์หน้านี่แหละซึ่งตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเจรจากับทางเชลซีอย่างต่อเนื่องเลยครับก็จะหาข้อสรุปในการยื่นข้อเสนอครั้งที่สามแล้วโดยทางทัพปีศาจแดงของเรานะครับไม่ต้องการทุกอย่างนะมันยืดเยื้อออกไปเนื่องจากว่าต้นเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้บรรดานักเตะของทีมนะครับจะต้องกลับมารายงานตัวซ้อมกับช่วงปรีซีซั่นกันแล้วรายงานเพิ่มเติมกับเรื่องของเมสันเมาท์นะครับกับทางซามี่มันหลอกนักข่าวจากทางเดอะมิเรอร์ซึ่งกับรายงานของสื่อเจ้านี้นะครับเผยว่าตอนนี้ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็เชลซีใกล้จะตกลงค่าตัวของเมสันเมาท์ได้แล้วครับด้วยจำนวน หกสิบ ล้านปอนด์ส่วนเรื่องค่าเหนื่อยนั้นคาดว่าเมสันเมาท์จะรับประมาณ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับพร้อมกับสัญญายาว ห้า ปีหรือว่าจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด นั่นเองครับ มากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับดีลของกอนซาโล รามอสกองหน้าตัวเก่งจากทางเบนฟิก้ากันบ้างครับวันนี้จากรายงานของ Daily Mail นะครับที่ออกมาเผยว่ากอนซาโล รามอสเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของเอริค เทนฮากเลยครับในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้านักเตะนั้นมีค่าฉีกสัญญาประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโรแต่ก็เชื่อว่าทางเบนฟิก้าน่ะจะพร้อมรับฟังข้อเสนอหากว่าได้รับตัวเลขประมาณ หนึ่งร้อย ล้านยูโรหรือว่าประมาณ แปดสิบหก ล้านปอนด์ด้วยกันนะครับโดยสำหรับตอนนี้นะครับหากว่าอาตาลันตานะไม่ยอมลดค่าตัวของราสมุส ฮอยลุนลงมาก็มีความเป็นไปได้เช่นกันนะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นจะทุ่มเงินไปกับกอนซาโล รามอสมากกว่าหากว่าอยู่ในระดับค่าตัวที่ไม่แตกต่างกันมากนะครับต่อเนื่องกับรายงานของ Daily Mail นะครับมากันที่รายงานกับข่าวของเดแคลน ไรซ์กองกลางตัวเก่งจากเวสต์แฮมกันบ้างโดยจากรายงานนะครับระบุว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นได้สอบถามสถานการณ์ของเดแคลน ไรซ์ในช่วงตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งทางทัพปีศาจแดงนั้นพร้อมจะยื่นข้อเสนอประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์นะครับบวกกับนักเตะอย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์และก็แอนโทนี อิลังกาไปในข้อเสนอดังกล่าวนี้ให้กับเวสต์แฮมนั้นพิจารณาแต่ถ้าว่ากับข้อเสนอดังกล่าวนั้นไม่น่าจะเป็นไปได้และก็ถูกเวสต์แฮมนั้นตอบปฏิเสธทันทีครับ มากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับเรื่องของอันเดรโอนาน่านายทวารจากอินเตอร์มิลานกันบ้างครับวันนี้กับรายงานล่าสุดจากสื่อหลายเจ้าเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่อังกฤษหรือว่าอิตาลีก็ตามได้ออกมาระบุว่าอัลเบิร์ต บอดิเนสเอเย่นของอันเดรโอนาน่านายทวารจากอินเตอร์มิลานนะครับได้เข้านัดพบปะเจรจากับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยตรงแล้วในช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาครับซึ่งกับข่าวดังกล่าวนะครับสื่อหลายเจ้าได้รายงานตรงกันเลยไม่ว่าจะเป็นฟาบริซิโอ โรมาโน มาเตโอ โมเรโตหรือว่าจะเป็นจานลูกา ดิมาซิโอนักข่าวชื่อดังจากอิตาลีก็ตามครับทั้งนี้กับเรื่องของโอนาน่านะครับทางโรมาโน่เนี่ยก็ยังเผยเพิ่มเติมว่าตอนนี้ทุกอย่างนะครับยังขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของดาบิด เดกอาว่าจะอยู่กับสโมสรต่อไปหรือไม่ครับนอกจากนี้ทางอินเตอร์มิลานนั้นก็ยังต้องการค่าตัวของนายทวารวัยยี่สิบแปดปีรายนี้ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านยูโรด้วยครับหากว่าแมนยูไนเต็ดนั้นต้องการดึงตัวไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้มากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับเรื่องของอักเซล ดีซาซี่กองหลังตัวเก่งของโมนาโกนะครับโดยจากรายงานล่าสุดของทางฟราบิสฮอว์กินนักข่าวจาก ไอ เอ็ม ซี Sport นั้นได้ออกมาอ้างว่า ตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานั้นคือตัวเต็งแล้วล่ะครับในการคว้าตัวอาเซลดีซาซี่กองหลังวัย ยี่สิบห้า ปีของโมนาโกเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ถึงแม้ว่าจะมีความสนใจจากทางอาร์เซนอลและก็เชลซีเพิ่มเข้ามาก็ตามครับนอกจากนี้จากรายงานนะครับก็เผยเพิ่มเติมว่าตัวนักเตะนั้นก็พร้อมจะย้ายมาเล่นยังพรีเมียร์ลีกแล้วและก็มีความต้องการจะย้ายมายังทัพปีศาจแดงของเราด้วยครับมากันที่ข่าวต่อไปนะครับวันนี้แวะเอาภาพของชีคจาซิมที่เผยแพร่ล่าสุดนะครับมาให้แฟนผีได้รับชมกันบ้างครับซึ่งภาพดังกล่าวนะครับก็ดูผ่อนคลายทีเดียวและก็มีทางอับดุลลาอาโมฮันนาดีซึ่งเป็นทีมผู้บริหารในกลุ่มมูลนิธิของกาตาร์นะครับเข้ามาอวยพรให้ชีคจาซิมนะประสบความสำเร็จในโครงการใหม่ของเขาด้วยครับซึ่งก็แน่นอนว่าไม่พ้นการเทคโอเวอร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองครับ มากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของเดอะซันเรื่องของเมสันกรีนวูดโดยวันนี้นะครับทางเดอะซันได้ออกมาเผยภาพของเมสันกรีนวูดที่กลับมาสู่สนามซ้อมอีกครั้งครับซึ่งว่ากันว่านี่เป็นครั้งแรกของเจ้าตัวเลยนะครับตั้งแต่โดนจับคดีทำร้ายร่างกายแฟนสาวเมื่อช่วงปีก่อนและกับการเคาะสนิมครั้งนี้นะครับก็เป็นการลงมาเล่นร่วมกับโค้ชส่วนตัวที่สนามซ้อมแห่งหนึ่งซึ่งจากภาพนั้นก็จะเห็นว่ากรีนวูดปล่อยผมยาวขึ้นนะครับและที่สำคัญนั้นไม่ได้สวมรองเท้าไนกี้คู่ใจอีกแล้วนะครับเนื่องจากว่าถูกสปอนเซอร์รายนี้ยกเลิกไปแล้วทั้งนี้ตามแหล่งข่าวของเดอะซันนะครับได้ระบุกับเรื่องของกรีนวูดเอาไว้ว่าในตอนนี้เมสันกรีนวูดทนรอต่อไปไม่ไหวแล้วทั้งตัวเขาและก็ทีมงานกำลังต้องการคำตอบอย่างใดอย่างหนึ่งจากทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ว่าคุณจะชอบกรีนวูดหรือไม่ก็ตามแต่เขาแค่ต้องการกลับมาเล่นฟุตบอลอีกครั้งก็เท่านั้นแหละเพราะว่าสิ่งนี้นะคือสิ่งที่เขาทำได้ดีมากที่สุดแล้วและก็เป็นวิธีเดียวเลยล่ะที่จะสร้างชีวิตของเขาขึ้นมาใหม่อีกครั้งด้วย มากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับทัศนะของริโอเฟอร์ดินานด์ที่ได้ออกมาระบุว่าทางทัพปีศาจแดงนะครับควรจะดึงใครมาร่วมทีมบ้างหากว่ามีโอกาสซึ่งทางริโอนะครับก็ได้แนะนำไปสามรายได้แก่วิตอร์ซิมเฮนกองหน้าตัวเก่งจากนาโปลีและวีโควิลกองหลังดาวรุ่งจากเชลซีซึ่งซีซั่นที่ผ่านมานั้นไบรตันยืมตัวไปใช้งานและอีกรายนะครับก็คือชูอาเมนี่กองกลางดาวรุ่งจากเรอัลมาดริดและกับในรายของวิตอร์ซิมเฮนนะครับที่ริโอนะมองว่าแมนยูไนเต็ดนั้นควรจะรีบดึงตัวมาร่วมทีมเลยครับแทนที่ของแฮร์รี่เคนถึงแม้ว่าทางนาโปลีนั้นจะตั้งค่าตัวให้มากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์ก็ตามเนื่องจากมองว่าณเวลานี้วิกตอร์ซิมเฮนสามารถฝากฝังอนาคตได้แล้วก็สามารถพัฒนาไปได้อีกไกลและอีกอย่างที่สำคัญเลยนะครับก็คืออย่าเสียเวลาไปกับสเปอร์เลยครับกับดีลของแฮร์รี่เคนเนื่องจากดานิเอลเลวีประธานสโมสรของสเปอร์นะไม่น่าจะขายเคนออกจากทีมอย่างแน่นอนโดยริโอเฟอร์ดินานด์นะครับได้ทัศนะดังกล่าวผ่านทางรายการไฟส์ทางช่อง YouTube ของเจ้าตัวว่าผมทราบดีนะว่าแฮร์รี่เคนน่ะตกอยู่ในเรดาร์ของแมนยูไนเต็ดเพราะว่าเออร์ลิงฮาแลนด์กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงมากๆที่แมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ผมจะไม่รอนักเตะจนถึงเดือนกรกฎาคมอย่างแน่นอนสโมสรควรจะสอบถามไปยังเคนในตอนนี้เลยนะและหากว่าเขาตอบปฏิเสธผมจะหันไปหาโอซิมเฮนอย่างแน่นอนถึงแม้ว่าเขาจะมีค่าตัวมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์ก็ตามก็ต้องลองดูสิกับตลาดรอบซัมเมอร์นี้นะผมคิดว่ากองหน้านะไม่มีใครดีไปกว่าเขาอีกแล้วไม่มีใครครบเครื่องไปกว่าเขาอีกแล้วล่ะนอกจากนี้โอซิมเฮนก็อายุแค่ยี่สิบสี่ปีเท่านั้นและผมคิดว่ามันก็คุ้มค่านะหากว่าสโมสรจะทุ่มเงินลงไปกับกองหน้ารายนี้ เขาสามารถพัฒนาไปได้อีกไกล และก็สามารถเก่งได้กว่าตอนที่เราเห็นกับนาโปลีณเวลานี้ได้อีกอย่างแน่นอน หลังจากนั้นนะครับก็มีแฟนบอลให้ริโอเนี่ยเลือกกองกลางมาสักหนึ่งคนว่าเขาจะดึงใครดีมาร่วมทัพปีศาจแดงในช่วงซัมเมอร์นี้ หากว่าเขาสามารถทำได้นะครับ ซึ่งริโอเนี่ยก็ตอบว่าออเรเลียงชูอาเมนี่กองกลางดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีจากเรอัลมาดริดเนื่องจากเขามองว่ากองกลางรายนี้เนี่ยครบเครื่อง แถมอีกอย่างที่สำคัญนะครับที่เรอัลมาดริดตอนนี้กองกลางเนี่ยแทบจะทับกันตายอยู่แล้วโดยริโอนะครับได้ทัศนะกับเรื่องดังกล่าวว่า คุณรู้ไหมว่าผมจะเลือกใครในตำแหน่งกองกลาง ผมคิดว่าผมจะทุ่มซื้อชูอาเมนี่จากเรอัลมาดริดนะ ในซีซั่นที่ผ่านมาเขาย้ายไปร่วมทีมด้วยค่าตัวมหาศาล แต่ก็มีโอกาสลงสนามไม่มากเท่าไหร่ เขาเป็นตัวที่แตกต่างเลยนะในสโมสรแมนยูไนเต็ดตอนนี้ และผมคิดว่าจะสามารถพัฒนาไปได้อีกไกลมากเลยล่ะ แต่ผมก็เข้าใจนะว่าเรอัลมาดริดนะคงจะไม่ยอมปล่อยออกมาง่ายๆหรอก หลังจากนั้นนะครับริโอก็ได้กล่าวเสริมต่อว่ากับช่วงซัมเมอร์นี้สโมสรควรจะซื้อเซนเตอร์แบ็กเข้ามาเสริมทีมอย่างน้อยอีกสักหนึ่งรายครับ และเขาก็จิ้มไปที่เลวี่โควิลกองหลังดาวรุ่งจากเชลซีที่เขาค่อนข้างมั่นใจว่ามีคุณภาพคับแก้วเลยครับกองหลังดาวรุ่งรายนี้เดริโอนะครับได้กล่าวต่อว่าหากผมมีโอกาสดึงเขาเข้ามาร่วมทีมนะ นี่คือนักเตะในฝันของผมเลยล่ะเลวี่โควิลนักเตะจากเชลซีคนนี้ เขาย้ายไปเล่นแบบยืมตัวกับไบรตันในซีซั่นที่ผ่านมาและโชว์ผลงานได้ช่างยอดเยี่ยมจริงๆ อย่างไรก็ตามผมคิดว่ามันคงจะไม่ง่ายหรอกเนื่องจากว่าเชลซีเนี่ยคงจะเก็บเขาไว้กับทีมต่อไปนั่นแหละ ซึ่งผมคิดว่าเขาได้เห็นแล้วว่าตอนนี้เขาน่ะเก่งกาจมากแค่ไหนนะกับรายของเลวี่โควิล หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม